สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับเขาได้เปิดดาวน์โหลดล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำนะครับ เปิดดาวน์โหลดล่วงหน้ายังไม่ให้เล่นนะครับ เล่นวันที่ 21 หรือวันพรุ่งนี้ 10 โมงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนว่าแก้ไขบางคนมีปัญหาว่ายังโหลดเป็นภาษาเวียดนามอยู่เลยทำไงให้เป็นภาษาไทยดีครับ ก็มีบางคนที่เป็นอย่างนั้น เรามาดูกันดีกว่านะครับ ทางซ้ายจะเป็นระบบ Android ทางขวาจะเป็นระบบ iOS นะครับ วิธีการแรกของ Android นะ กดตั้งค่าครับผม แล้วก็ไปที่ข้อมูลนี่ครับ ตั้งค่าซอฟต์แวร์ แล้วก็การตั้งค่าอื่นๆนะครับ หาให้ได้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ วิธีการตั้งค่าทั่วไปก็ได้ แล้วก็จะเจอคำว่าภาษาให้เปลี่ยนเป็นไทยนะครับ ที่ไม่ใช่อังกฤษหรือภาษาอื่นๆทั่วไปนะ ให้เปลี่ยนเป็นไทยเท่านั้นนะครับ กดตั้งค่าบันทึก แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมได้เลยครับผม พอเจอแล้วเราก็ติดตั้งไปก่อนทางขวามือนะครับของ iOS เนี่ย ก็เลื่อนไปนะครับ ไปหาที่ตั้งค่านี่ครับ แล้วก็ไปที่ทั่วไป แล้วก็มาที่คำว่าภาษาและภูมิภาคครับผม จึ๊ดนี่กดเข้าไปโป๊ะ นี่ครับ ให้เราการลำดับภาษาที่ต้องการให้เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะ หรือว่าเราสามารถเลื่อนได้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมเนี่ยมันเลื่อนได้นะครับ ให้เลื่อนเป็นภาษาไทยเท่านั้น แล้วก็ทำการกดปิดไปครับ แล้วเข้าไปที่ App Store จากนั้นก็พิมพ์ชื่อเกมได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่ารับ เดี๋ยวเรารอโหลดพร้อมกันเลยครับ นี่ผมขอสแกนหน้าก่อน เรียบร้อย ของ iOS เนี่ยน่าจะโหลดช้ากว่านิดนึงนะครับ ส่วน Android น่าจะเร็วกว่านะตามปกติแต่ก็ไม่ช้ามากเท่าไหร่นะครับกดเล่นก่อนแล้วกันอันนี้ มาดูของ Android กันหน่อยนะครับ เป็นภาษาไทยหรือยัง นะก็กลัวบางคนนะครับที่จะโหลดเป็นภาษาเวียดนามไปนะครับ โหลดเพิ่มเข้าไปในเกมเนี่ยไปเป็น 423.9 นะครับ ก็โหลดเพิ่ม เดี๋ยวมันมีโหลดอีกนะ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนการแนะนำนะครับ ข้อมูลในการเล่นเกมนี้เนี่ย ผมแนะนำในโปรแกรมที่เป็น LD Player 32 บิตในการ Re-ID นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นได้ลื่นกว่า นะครับ เล่นได้ลื่นกว่า การดาวน์โหลดของเกมนี้ครับ ไม่ใช่แค่การดาวน์โหลดหน้านะครับ หน้าเนี่ย หน้าที่เราโหลดตรงเนี้ย มันจะไปโหลดในเกมอีกนะครับ มันจะมีไฟล์ข้างในเกมอีกเยอะแยะเลย ซึ่งตอนที่เราเล่นเนี่ย มันก็ยังดาวน์โหลดอยู่นะ ซึ่งทำให้ตัวเกมกระตุกค้าง ก็ไม่ต้องตกใจกันนะครับ ไม่เป็นไรนะ วิธีการสมัครสมาชิกง่ายมาก ส่วนใครอยากจะเล่นแบบผู้เยี่ยมชมก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องสมัคร แต่ผมแนะนำว่าให้สมัครสมาชิกดีกว่า นะ ในการที่จะรี ID ก็สมัครง่ายมากเลย แค่นี้ครับ นี่พิมพ์ชื่อ ID ไปเลยนะครับ พิมพ์ไป พอตั้งเสร็จร้อยนะครับ ก็กดสมัครปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการได้และ1 ID แล้วก็ทำต่อไปหลายๆอันนะครับ นี่มีดาวน์โหลดเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ 3-4 กิกนะ รวมจากที่โหลดหน้านั้นก็ประมาณ 1.6 นี่ก็เป็น 5 กว่าแล้ว ก็เตรียมไว้ประมาณ 6.27 หรือว่า 6.5 ไปเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ 7 กิกนะครับ เพื่อที่จะเหลือพื้นที่ให้กับเกมอื่นด้วย <laughs> อีกสัก 1 กิกก็ยังดี เดี๋ยวเราดูเต็มจอของ iOS นะครับผม ดูกัน นี่เสียวอู่ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับมีภาษาไทยด้วยนะก็จะเป็นคำพูดของผู้หญิงนะครับเป็นเสียวอู่นะเป็นการแนะนำเริ่มต้นนะครับก็ไปดูกันได้นะเป็นภาษาไทยเลยอ่ะทำเหมือนกันเลยนะครับเราสามารถล็อกอินใน Facebook ได้เหมือนกันนะในนู้นก็มีอ่ะกดสมัครครับผมถ้าเหมือนกันเป๊ะ นี่แล้วก็ดูซิว่าระบบเป็นภาษาไทยหรือยังโอเคสมัครเรียบร้อยครับก็รอดาวน์โหลดได้เลยนะครับนี่เลยข้างล่างครับ 3,800 โอเคอันนี้ก็ Android นะครับรอโหลดโอ้โหเหมือนว่า <laughs> iOS จะไปไวกว่านะส่วน Android แม่งยังโหลดอยู่เลยครับผมค่อนข้างนานหน่อยเนาะ อ่ะเราคงจะได้เล่นดูใน iOS ก่อนนะแต่มันยังเล่นไม่ได้นะครับอย่าลืมนะยังเล่นไม่ได้แค่บอกว่าโอเคมันโหลดเร็วกว่านะครับไม่ต้องรีบร้อนจะช้าแค่ไหนค่อยๆโหลดไปนะครับอย่าพยายามที่จะออกเกมหรือมันออกได้แหละนะครับแต่ว่าอย่าเล่นอะไรหลายๆเกมเงี้ยครับแบบเข้าเกมอื่นเนาะมันจะทำให้การดาวน์โหลดเนี่ยอาจจะมีการชะงักได้หรือไฟล์ไม่เต็มร้อยนะครับก็กันไว้ก่อนนะซึ่งอาจจะไม่มีผลหรอกแต่กันไว้ก่อนก็ดีนะครับเพื่อที่จะให้เกมมันมีประสิทธิภาพสูงสุดตอนนี้ก็เป็นภาษาไทย2อันแล้วเห็นไหมครับก็ใครที่เป็นภาษาเวียดนามอยู่ก็ทำการแก้ประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับอย่าลืมนะจับรางวัลกันหรือยังนะครับวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วเราสามารถไปจับรางวัลได้นะครับ ส่วนการติดต่อก็ไปติดต่อที่เพจให้เรียบร้อยนะครับให้มีปัญหาอะไรติดต่อให้เรียบร้อยเลยนะ เพื่อที่จะไม่เกิดปัญหาในช่วงที่จะเริ่มเกมนะครับไปถามสเปคเขาได้เกมนี้ใช้เท่าไหร่ครับผมแนะนำประมาณ4กิกนะฮะแรมแรม4กิกนี่มันก็จะบ่งบอกถึง2 CPU ได้นิดหน่อยนะครับ โหคนสมัครไป1.3 ล้านแล้วเหรอ โอ้ my god 1.3 ล้านจะ1.4 ล้านแล้วครับทุกคนเยอะมากเลย นะก็ไป กดให้เรียบร้อยนะครับให้ไปรับรางวัลส่วนในที่จะรับได้เนี่ยของอ่ะมันไม่ใช่ตัวละครเป็นแค่ ครบ7ตัวละครเนี่ยมันจะได้ของแบบพวกรางวัลวิเศษต่างๆแค่นั้นเองครับไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกเป็นเพชร100นู่นนี่นั่นนะครับไม่มีอะไรตอนโหลดเนี่ยพอมันเข้าเกมได้นะครับมันจะเปิด10โมงเห็นไหมเปิดเซิร์ฟเวอร์อย่างทางการเป็น10โมงนะครับเราจะสามารถกดปุ่มทางเข้านี้ได้เลยนะครับกดปุ๊บเข้าไปเลย นะเริ่มเล่นได้ส่วนการที่จะเริ่มเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมสอนในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับส่วนวิธีการวิธีการเล่นหาตัวละครเนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้อีกทีหนึ่งเลยสามารถกดนั่งขวามือบนเห็นไหมครับเป็นรูปตกใจอยู่นะเดี๋ยวรอคลิกตรงนั้นได้เลยผมจะทำสอนตรงนั้นให้โอเคนะ ซึ่งตอนนี้คนเข้ามาดาวน์โหลดตรงเนี้ยไปอยู่ที่ 420,000 นะครับโอ้โห และอีกล้านกว่าก็น่าจะรออีกนิดหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเปิดโหลดผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงเองส่วนใครที่มีคำถามเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาจะแบ่งเป็นโซนๆไปนะครับอาจจะมีของโซนไทยแล้วก็โซนเวียดนามครับแยกกันเลยซึ่งถ้า ถ้าจะไม่ผิดนะครับอาจจะไม่เห็นเซิร์ฟของเวียดนาม ถ้าเห็นก็เราก็ควรไม่จะเข้าไปเนาะไม่เข้าไปนะครับก็เรามาเล่นโซนไทยเราละกันก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นชื่อของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับมันพวกอสรพิษอะไรเงี้ยครับเป็นชื่อเลยแต่ละเซิร์ฟเวอร์ซึ่งมันจะเป็นโซนนะครับนะวิธีการเปิดเซิร์ฟของเกมนี้จะเป็นทางของถ้าเซิร์ฟเวอร์เต็มนะครับเช่นจุได้200คนอ่ะเขาก็จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยโดยอาจจะมี delay เล็กน้อยนะครับชั่วโมง2ชั่วโมงถ้าใครที่พอจะทราบในเกมอื่นมาครับก็จะประมาณ4ชั่วโมงบ้างนะครับ5ชั่วโมงบ้างก็กะระยะละกันนะครับว่าเราจะไปลงเซิร์ฟไหนซึ่งอาจจะเปิดแค่2เซิร์ฟเวอร์แรกแล้วก็เซิร์ฟเวอร์3ก็จะเปิดมาเลยแล้วถ้าคนเยอะขึ้นไปอีกนะครับเขาก็จะเปิดเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันมีเซิร์ฟเต็มไปหมดถ้าเป็นไปได้นะครับผมชอบระบบนี้มากกว่าคือการแบ่งเป็นโซนนะมีโซน1มี10เซิร์ฟโซน2มี12เซิร์ฟซึ่งในการตีกันหรือ arena อาจจะไม่ได้เจอกันโซนนะครับเจอกันแค่โซนของเรานั่นแหละ นะไม่ได้ข้ามโซนประมาณนั้นนะครับยกเว้นที่เป็นการเชิญเพื่อนมาตีสามารถชวนได้เหมือนเดิมชวนได้ทุกโซนเลยนะไม่ว่าจะเป็นโซนไหนก็ตาม นะสามารถเชิญได้ส่วนถ้าเป็นโซนของเราโซนเดียวนะครับเราก็จะเจอกับเพื่อนๆในโซนเดียวกันแบบเจอสุ่มเจออย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่ไปกดโหมดหลายโซนเนี่ยเราก็จะไม่เจอนะครับถ้าเรากดแค่เซิร์ฟเราเนี่ยก็จะเจอแค่ส่วนของเราเท่านั้นนะครับหรือการ arena เนี่ยก็เจอแค่เซิร์ฟเราเท่านั้นนะครับที่มี10เซิร์ฟในโซนเดียวก็จะไม่ข้ามกันถ้ามันข้ามกันเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหโซนที่2เนี่ยก็ลำบากเนาะประมาณนี้ผมชอบเป็นโซนมากกว่ามันเรียงระดับดีแล้วก็ไม่รกด้วยเวลาเราจะหาเซิร์ฟเนี่ยโห เป็นร้อยเซิร์ฟอย่างเงี้ยครับไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็รอดูกันอีกทีนะครับประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับว่าวิธีการรีหาตัวละครเนี่ยเขาหากันยังไงแบบเร็วที่สุดและช่วงเวลาไหนนะครับที่เขาจะหยุดหารีและสามารถรีได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรายละเอียดมาให้เลยนะครับเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย